สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกับผมคือเก่าครับ ต้อมแซบครับผม ในช่อง NuraZabXZab Family ครับ มื้อนี้ได้แนวกินของมักคือเก่าพี่น้อง ก้อยเครื่องในรวมมิตร ตับ 30 กีบ คันแทนา แล้วก็เนื้อติดมัน มา มาพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง เว้าหลายยายห่างก็น้ำลายแตก บ่เว้าพูดพร่ำทำเพลงเลยพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนแตกข้าวก่อนเด้อครับเด้อ ขออนุญาตครับผม นี่ครับ อื้อหือ หอม มาครับ กินข้าวครับ ลงมือครับ ลงมือครับ ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอขอบคุณเพื่อนพี่น้องนะครับ ขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามาให้กำลังใจผม ฝากเพื่อนพี่น้องทุกคนเป็นกำลังใจผม คลิปนี้และคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับเด้อ ขอบคุณครับ มา มาครับ กินลาบนำกันพี่น้อง ก้อยดิบ ก้อยดิบพี่น้อง มา มาครับ มา ตากล้องมาไหม นี่ โอ้ย พี่น้อง ผักหลากหลายพี่น้อง ใบมะม่วงหิมพานต์ ตับก็สดๆพี่น้อง ครับ มาครับ มาครับ คำใหญ่ๆครับ ว้าว แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ มา มาครับ กินข้าวนำกันครับผม แซ่บแซ่บพี่น้อง พักข้าวกันครับพี่น้อง กินยามใดแซ่บยามนั้นครับ ก้อย ก้อยใส่เลือดหน่อยๆ บ่ใส่เลือดหลาย นี่ครับ กัด ตัดเลยพี่น้อง สุดยอด แตงกวา นี่เลยครับ เนื้อสดๆ พี่น้อง เครื่องในสดๆ ครับ คุยคำใหญ่ๆ ผักตามเข้าไปเยอะๆ ครับผม ตัดด้วยพริกครับ อุ้ย ข้าวเหนียวติดมือครับพี่น้อง ครับ มา คุยไปนำกันครับผม น้ำลายแตกไปนำกันพี่น้อง ผู้ใดมาสำหรับคนมักกินก้อยกินหยังครับ ก็ขออภัย ขอโทษขออภัยสำหรับคนบ่กินนะครับ เรื่องบ่กินดิบ อื้อหือ สุดยอดเลยพี่น้อง นะครับ เฮ็ดกินเองแซ่บดีครับ อาหารทุกอย่าง ลาบก้อยซอยแซ่ นี่ครับ คุยคำใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้โห ครับผม โอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ ของเหนียวติดมือครับ โอ้ย ตับ ตับครับ แซ่บครับ แซ่บเนาะ แซ่บดีครับ เอาละพี่น้อง บัดเริ่มมีการเอียงออกมาแล้วพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ข้าวเหนียวติดมือ เอาละครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคน เข้ามารับชมรับเบิ่ง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผม คลิปนี้และคลิปต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้พ่อพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ทุกผู้ทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ